วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาเจอกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆในหัวข้อเรื่องการเงิน มาดูนะคะว่าการเงินจะเป็นอย่างไรเนาะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ มาดูกันนะ ก็เป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนำพลังงานดีๆนะคะ ข้อคิดดีๆ หรือว่าคำแนะนำดีๆ ไปปรับใช้กับตัวเองนะ ก็เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ขอความเมตตากรุณาเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะ support แหม่มด้วยนะคะ ให้แหม่มได้มีโอกาสมานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆไปนานๆ มอบพลังงานนะคะ ที่งดงามให้ต่อกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคอะมาดูกัน ว้าว พลังงานมาใบแรกงดงามเลย The Sun มาต่อด้วย9เหรียญด้วยอะ Strength ค่ะ การเงินดีนะคะเพื่อนๆเนี่ย1ดาบ The Hermit การเงินค่อนข้างจะงดงามทีเดียวเชียว เพราะว่า The Sun มาเป็นไพ่ใบแรกก็คือไพ่ของโชคลาภนะคะ ไพ่ของโชคทรัพย์ ไพ่ของการได้อะไรที่เราเขาเรียกว่าคาดหวังเอาไว้เนาะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับแต่ไม่ได้บอกกับเพื่อนๆนะว่าจะต้องไปเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรที่มันสูญเสียเรื่องการเงินการทองอะไรไปเยอะแยะมากมาย อย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆนะต้องระวังนะคะ เรื่องของการเสี่ยงอะไรต่างๆนะคะ แต่เพียงแต่ว่าโอกาสของ The Sun นั่นแหละคือการได้รับพลังงานที่ดีนะคะ ความสว่างสดใสให้กับตัวเองช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่การแบบมองทิศทางหรือว่าการเริ่มต้น มองหาโอกาสใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆ หรือมีความมุ่งหวังในเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามาให้กับตัวเองอะนะคะ ไพ่ของ9เหรียญยังบ่งบอกถึงเรื่องของการเป็นเศรษฐีนะคะ เป็นผู้ที่มีอำนาจในการควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ ก็คือว่าไม่ให้เงินอยู่เหนือการควบคุมไม่ใช่ว่าเทิดทูนเงิน แต่ถามว่ามีเงินไหมมี แต่ไม่ได้เทิดทูนขนาดนั้นนะคะ ก็คือยังสามารถที่จะดูแลการเงินให้อยู่ในช่องทางที่ในร่องในรอยนะคะได้อย่างดีก็คือเก็บออมได้อย่างเงี้ยค่ะ จะลงทุนอะไรก็อยู่ในการคิดวิเคราะห์พิจารณาได้เนาะไพ่ของ9เหรียญจริงๆแล้วโดดเด่นนะคะ ถ้าเกิดแหม่มมองตามหน้าไพ่เนี้ยโดดเด่นในเรื่องของพลังงานของเพื่อนๆที่ เป็นคนโสด นะคะ หรือเป็นคนที่ต้องดูแล คนอื่นอะ ดูแลบริวารดูแลพ่อแม่พี่น้องหรือจะถ้าเกิดมีคู่ก็ดูแลคู่ครองเนี้ยคือเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เรียกว่าการเงินการทองดี นะคะ มีความนอกจากการเงินการทองดีอะตัวของเราเองอะค่ะยังเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่ดีด้วย นะคะพึ่งพาตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ support ตัวเองได้แล้วก็มีพละกำลังในการไปดูแลคนอื่น นะคะ คือถ้าเกิดว่า มีบริวารอยู่ก็สามารถจะดูแลควบคุมหรือว่าบริวารเชื่อถือศรัทธาในตัวเราได้ ในขณะเดียวกันนอกจากจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแล้วก็ยังเป็นคนที่มีความชัดเจน ในตัวเองมีความเด็ดขาดในการดำเนินชีวิตนะคะพูดคำไหนคำนั้นรักษาสัจจะ ยึดมั่นอาจจะเป็นคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองถ้ามีทิศทางในของตัวเองแล้วอะค่ะก็จะเป็นคนที่ วางตัวเองเอาไว้อะ ในบริบทที่ชัดเจนอะ เราจะเป็นคนแบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือมีแนวทางของตัวเองแล้วก็บางทีแบบใช้ชีวิตแบบอาจจะมีรูปแบบของการเป็นรูทีนนะคะก็คือว่าการจัดตารางเวลาของตัวเอง ค่อนข้างจะสมดุลให้กับชีวิตของตัวเองอย่างนี้ค่ะ อะไรที่ก็แล้วแต่ที่ฝันฝ่ามาหรือว่าคาดหวังมุ่งหวัง โอกาสจะได้รับความสำเร็จประสบความสำเร็จแต่ความสำเร็จนี้มาจากความสามารถมาจากความเพียรพยายามถ้ามุ่งหวังในเรื่องของการเงินการเงินก็อาจจะมาจากความมุมานะความพยายามความตั้งอกตั้งใจ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ในอีกรูปแบบหนึ่งของเพื่อนๆนะไพ่ของ The Hermit อ่ะ ก็คือเป็นไพ่ของนักบุญ เป็นไพ่ของการบ่งบอกถึงเรื่องของ การมีศรัทธา ในหลักศาสนาที่เพื่อนๆเคารพนับถืออยู่นะคะชอบในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักศาสนานะ สมถะ จริงๆแล้วมันมีมุมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ในมุมหนึ่งชอบแต่งเนื้อแต่งตัวก็ชอบ แต่ในมุมหนึ่งกลับรักสงบรักความเป็นอิสระ แล้วก็สมถะ มันเหมือนมีสองบุคลิกในตัวเองอะ ถ้าเกิดว่า จะต้องออกไปไหนพบปะใครก็เรียกว่าแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะประมาณอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่า ไปพบปะ พูดคุยกับใครก็สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ แต่ถ้าอยู่กับตัวเอง ก็สามารถจะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองได้ นะรู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเอง มี โลกส่วนตัวของตัวเอง อาจจะเป็น introvert ด้วยก็ได้นะคะ ชอบศึกษาตำรับตำราหรือองค์ความรู้ต่างๆที่ นำมาซึ่งการพัฒนาตัวเองอะนะคะหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังเรียนอยู่ศึกษาอยู่หรือว่าลงคอร์ส ระยะสั้นระยะยาวอะไรก็แล้วแต่ค่ะก็มีโอกาสได้ครูบาอาจารย์ดีหรือเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี ขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ชัยชนะคือความสำเร็จในการเล่าการเรียน นะคะถ้าเกิดว่าเป็นเรียนอยู่ในระดับของการศึกษา นะก็เรียกว่าประสบความสำเร็จได้รับปริญญาเนี่ยนะคะหรือว่าถ้าเกิดเรียนรู้ศึกษาในการพัฒนาตัวเองเพื่อไปต่อยอด ใน การใช้ชีวิตหรือว่าการงานก็แล้วแต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะคะไปเป็นในทิศทางที่ดีครูบาอาจารย์ก็ดีด้วยแหละเป็นผู้ที่พร้อมให้การถ่ายทอด นะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะอยู่ในวัยที่แบบว่าบอกว่าขอเกษียณ เรื่องของการงานละคือหมายถึงการงานประจำอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ ยุติบทบาทตรงนั้นแต่ว่าถามว่าเพื่อนๆยังคงเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานอะไรบางอย่างอยู่ไหมยังทำอยู่แต่ว่าเป็นงานที่ support เรื่องของจิตใจเรื่องของ การทำแล้วมันมีความสุขอะประมาณอย่างนี้นะคะอาจจะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของเกษตร การหรือว่าไปเรื่องของการลงทุนเลยอย่างเงี้ยค่ะการลงทุนในรูปแบบต่างๆหรือว่างานที่เกี่ยวกับการแปรรูปอุตสาหกรรมเสื้อผ้าแฟชั่นการแต่งกาย อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความทันสมัยก็ได้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับความสามารถของตัวเองงานที่เกี่ยวกับพลังงานแสงสว่างหรืออะไรแบบนี้ นะคะหรือว่างานที่เกี่ยวกับความรู้สติปัญญาการช่วยเหลือเกื้อกูลคน เนี่ยค่ะ support คนทางด้านจิตใจและร่างกายนะจะเป็นแพทย์ หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์หรือว่า ทำงานให้กับมูลนิธิจิตอาสา แบบนี้นักกายภาพบำบัดอะไรแบบนี้ค่ะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ คนชราอะไรแบบนี้นะหรือว่าการให้ความรู้ครูบาอาจารย์ ก็สามารถจะเติบโตไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ คือเรียกว่ามีพลังอ่ะบางทีอาจจะออกจากจุดหนึ่งเพื่อที่จะ เป็นผู้ให้เนี้ยพลังแห่งการเป็นผู้ให้ของเพื่อนๆสูงมากนะคะ เป็นคนจิตใจดีเนาะ กำลังเงินนี้ไม่ต้องพูดถึงละค่ะมีโอกาสที่จะแบบมีเงินเนี่ย support ตัวเองอยู่แล้วว่า9เหรียญนะคะ support ตัวเองแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่านั่นก็คือระวังเรื่องของการ การแบบ ให้โดยสิเนหาหรือว่าให้แบบ เมตตาสงสารจนเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้คือระวังแต่ถ้าให้ด้วยกำลังของเราให้ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ห้ามกันนะคะเพื่อนๆนะ สามารถที่จะทำได้ถ้าเป็นประสบการณ์ส่งเสริมความสุขนะคะให้กับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูนะคะการเงินกันต่อว้าวเนี่ย ถืออัศวินถือเหรียญถือเงินนะคะ การวางแผนการลงทุนอะไรใหม่ๆเนาะที่เกี่ยวกับความสามารถของเพื่อนๆน่ะ ก็มีโอกาสทิศทางแห่งการเติบโตด้วยนะคะเพื่อนๆไปในทิศทางที่ดีนะโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆหรือว่าการลงทุนอะไรบางอย่างที่เพื่อนๆกำลังคิดอยู่เนี่ยค่ะคิดวางแผนเขาก็บอกว่าวางแผนนั่นแหละดีแล้วนะคะให้เราวางแผนก่อนที่เราจะนำ ทั้ง พลังกายทั้งพลังทุนนะคะไปลงกับตรงนี้คือต้องพิจารณาให้ดีก่อน คือมองไปในอนาคตข้างหน้าเห็นทิศทางเป็นอย่างไรเพราะว่าการลงทุนเนี้ยจะว่าไปแล้วอะค่ะมันสามารถลงเงินได้ไหมมันก็สามารถลงได้ถ้าเราวางแผนมาดีแล้วแต่ว่าในเรื่องหลักที่มองเห็นนะคะเป็นการลงทุนแบบใช้ ความสามารถ ใช้ทักษะความสามารถประสบการณ์ความรู้ความเชี่ยวชาญ ตรงนี้มีโอกาสส่งเสริมทำให้เติบโตไปได้ด้วยดี หรือว่าการมองหาทิศทางอะไรใหม่ๆช่องทางอะไรใหม่ๆโซเชียลออนไลน์ขยายขยับสาขานะคะหรือว่าขยายขยับ อาคารร้านต่างๆให้มันดีขึ้นหรือจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งการโยกย้ายตำแหน่งปรับเปลี่ยนการงานใหม่ ก็มีโอกาสนะคะทิศทางที่จะนำมาหนุน support เรื่องของ การเงินมาได้ แต่เพียงแต่ว่าไพ่ทั้ง3ไม้เท้าและ2ไม้เท้ามันเป็นเรื่องของการที่ต้องพิจารณานะมาบวกกับอัศวินถือเหรียญนะมันเป็นเรื่องของการวางแผน เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนให้ดีนะคะให้เป็นขั้นเป็นตอน และโอกาสจะเติบโตและสำเร็จเป็นไปได้สำหรับใครที่เปลี่ยนงานใหม่โยกย้าย นะคะก็มีโอกาสทิศทางได้เริ่มต้นไปกับความสามารถของตัวเอง นะคะไปกับพละกำลังของตัวเองจริงๆแล้วก็มีไฟนั่นแหละ ในการที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะแต่เพียงแต่ว่าก็ เราอาจจะมีคนที่คอย support หรือคอยบอกเราก็ฟังเขาอะค่ะฟังเขาเพื่อนำไปคิดวิเคราะห์พิจารณาถ้าเกิดว่ามันเป็นการส่งเสริมไปในทิศทางที่ดี ก็รับฟัง นะเพื่อไปปรับใช้กับตัวเองอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการสนับสนุนส่งเสริม นะทำให้เราอะ อาจจะล่นระยะเวลาในการเรียนรู้เนาะ อาจจากการที่ต้องไปเรียนรู้เองอาจจะต้องถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะคะถ้าเราต้องไปเรียนคอร์สเนี้ย 1 เดือนถึงจะจบเนี้ยแต่อาจจะมีคนที่มาหยิบยื่นมอบความรู้ให้กับเรา และเขาสามารถจะถ่ายทอดให้เราได้ด้วยความปรารถนาดี อันนี้ก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มันเป็นวิธีการที่มันเป็นวิธีลัด แต่ว่าได้มาจากประสบการณ์ของคนคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าไขว่คว้าไว้ได้ไม่เสียหายอะไร แต่ส่วนเรื่องของเรียนรู้ อันนี้คือไปเรียนรู้ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ก็บ่งบอกถึงเรื่องของการมีพื้นความรู้ที่แน่นน่ะ ก่อนที่จะลงทุนทำอะไรนะคะ แต่ว่าการลงทุนเนี้ยมันมีโอกาสที่จะจับเงินไหมมันมีโอกาสนะคะ เรื่องของการเงินมา การเงินถ้ามองเห็นก็มาจากการงานนะคะ หรือว่าการลงทุนไปกับอะไรบางอย่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อนะ อัศวินถือถ้วย The Tower The Empress ค่ะ The World แล้วก็ King ถือดาบ นะคะ เด็กถือดาบแล้วก็มา King ถือดาบนะ คือการตัดสินใจในช่วงแรกอย่างเงี้ยค่ะนำพามาซึ่งความสำเร็จในอนาคตนะคะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นต้องมาควบคู่กับความสุขด้วยนะ เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องให้พลังความสุขกับตัวเอง อย่าถือเรื่องของเงินเป็นหลัก นะคะอย่าถือเรื่องของว่าจะต้องมั่นคงเป็นหลัก แต่เรื่องของจิตใจหรือการเป็นผู้ให้ผู้รับที่สมดุลกันน่ะก็เป็นเรื่องดีที่เราควรทำเขาเรียกว่าระหว่างทางที่เราก้าวเดินน่ะเราก็ต้องเก็บเกี่ยวความสุขเป็นประสบการณ์ในชีวิต เติมเต็มให้กับตัวเองด้วยนะคะเราจะได้รู้สึกว่าเมื่อหันหลังกลับไปแล้วเราไม่เสียดายเส้นทางที่เราเดินมาค่ะเพื่อนๆเราจะรู้สึกอิ่มเอมแล้วก็เติมเต็มให้กับตัวเองคือการจะทำกิจการงานใดให้สำเร็จหรือว่าการเงินเข้ามา มันอาจจะเป็นเรื่องของการใช้พละกำลังความรู้ความสามารถนะคะ เพื่อจะขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จและเป้าหมายนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราได้ความสำเร็จมาแต่ใจเรา ห่อเหี่ยว ใจเรา เป็นทุกข์อย่างเงี้ยค่ะ ใจเราไม่สดใสไม่เบิกบาน มันก็เหมือนกับว่าการลงทุนในการดำเนินชีวิตในครั้งนี้มันเหมือนกับเรา ไม่ได้ผลกำไร ในเรื่องของจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าระหว่างทาง ที่เราดำเนินชีวิตหรือดำเนินเรื่องของการงานไปเนี่ย เราเก็บเกี่ยวความสุข เก็บเกี่ยวพลังบวก ให้กับตัวเองด้วยนะคะ ในทุกย่างก้าวที่เราก้าวเดิน ก็จะนำมาซึ่ง ความสำเร็จทั้งทาง กายและทางใจ นะคะ ตรงนี้คือสำคัญเนาะอย่าทำให้ต้องแบบ เรามีเงินมากมายอะแต่เราไม่มีความสุขอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่าจะ จะนำเงินนี้ไป เพื่ออะไรนะคะเพราะฉะนั้นความสุขก็ต้องมาด้วยนะ เพื่อนๆมีโอกาสแห่งการ มันมีเรื่องของความกระทันหันเกิดขึ้นกับบางอย่าง นะคะอาจจะต้องเดินทางกระทันหัน หรือว่าการได้โอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามากระทันหัน อย่างเนี้ยแต่ถามว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันเนี้ยนำมาซึ่งความรู้สึกที่ดีไหมก็นำมาซึ่งความรู้สึกที่ดีเห็นไหมคะว่าไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาในตัวตนของเพื่อนๆแต่มีไพ่ The Empress ขึ้นมาซึ่งแหม่มมองว่าความสง่างามความสมบูรณ์แบบอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะแล้วที่แหม่มมองเห็นน่ะ ว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับ สินค้าอุปโภคบริโภคเกี่ยวกับปัจจัยสี่อะค่ะ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารการเกษตรการแปรรูป เนี่ยหรือว่าสินค้าที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเครื่องใช้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะที่มันอยู่ในความจำเป็นอะ มีโอกาสเติบโตไปได้ด้วยดีนะเพื่อนๆมีโอกาสเติบโตประสบความสำเร็จทำให้เพื่อนๆได้นั่งอยู่บนบัลลังก์อะบัลลังก์แห่งความสำเร็จอะค่ะนะคะแล้วก็ การเติบโตเนี้ย ทำให้ เราเกิดวงจรชีวิตอะค่ะที่มันเหมือนกับว่า พึ่งพาตัวเองได้ support ตัวเองได้ นะและมีพลังใจ ที่ดีให้กับตัวเอง เนาะ การตัดสินใจ อะไรบางอย่าง มันจะทำให้เพื่อนๆเห็นทางของความชัดเจนนะคะ กับตรงนั้นมากขึ้นหรืออาจจะได้รับการ support จากบุคคลหนึ่งที่มีความเด็ดขาดชัดเจน นะคะ มีความ มุ่งมั่น กระตือรือร้น เป็นคนจริง ที่เขาจะมาเหมือน support เราอะ ทำให้โอกาสแห่งความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นได้ นะคะ พลังงานค่อนข้างจะดีเลยอะเพื่อนๆเพราะว่าไพ่ของ The Empress กับ The World อะ คือ The Sun ขึ้นมาก่อนเนาะ The Sun แล้วก็มา The World ไพ่ที่ดีในสำรับนะคะคือหมายถึงเป็นไพ่ของการบ่งบอกถึงเรื่องของ แรงปรารถนาใดอะที่เราต้องการอะจะมีโอกาสสำเร็จ นะคะ เรื่องของถ้าเกิดมุ่งหวังเรื่องการเงินอย่างเงี้ยการเงินก็มีรู้ทางทิศทางไปในทิศทางที่ดี เนี่ยค่ะ มีโอกาสมี การได้มา ซึ่ง ความถูกต้องความชัดเจนอะไรเงี้ย อาจจะได้มาจาก อาจจะได้มาแบบรวดเร็วกระทันหันก็ได้ด้วยนะ คะจะได้มาจาก เรื่องของอสังหาหรือว่าการ ทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับพลังงาน อย่างเงี้ยก็ได้ หรือเกี่ยวกับเรื่องถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำงานที่เกี่ยวกับ การก่อสร้างการ สร้างการ ขุดเจาะทุบทำลาย ถนนหนทาง สร้างคอนโดที่อยู่อาศัย อะไรแบบนี้ค่ะ กระแสไฟฟ้า หรือเกี่ยวกับพลังงานน่ะก็มีโอกาสเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะ คะ หรือว่าเราอาจจะได้อะไรมาแบบ ปุ๊บปั๊บอะ ไม่ได้ทันตั้งตัวอย่างนี้ก็ได้ด้วยแต่ก็นำมาซึ่งความสุขนั่นแหละค่ะความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยสมบูรณ์แบบ นะคือ The Sun มาอยู่กับ9เหรียญแล้วก็ The Empress มาอยู่กับ The World มันคือความสมบูรณ์แบบคือความสุขคือความสำเร็จ นะคะเรียกว่าคลิปเนี้ยได้รับเรื่องของความสำเร็จอะค่อนข้างสูง นะแต่ว่า ก็ไม่ได้บอกว่าโอ๊ยเพื่อนๆจะต้องไป ลงทุนอะไรยิ่งใหญ่นะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอาจจะเป็น เรื่องของสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วไว้แล้วก็ได้เนาะหรือว่าธุรกิจอะไรที่มันเติบโตก้าวหน้าขยับขยาย เนี่ยก็ได้ค่ะนะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือการสื่อสาร ก็ได้ด้วยเนาะแล้วก็ หากเพื่อนๆเป็นผู้ที่ต้องเดินทางติดต่อประสานงานกับต่างชาติ ต่างประเทศ นะคะหรือว่าออนไลน์ มีโอกาสสำเร็จ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คืออย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ การเงินของเพื่อนๆน่ะ เป็น เหมือนกับว่า ชีวิตของเพื่อนๆจะมีความสุขอะมีพลังชีวิตที่ดีอะนั่นหมายความว่าการเงินเราก็คงจะดีอยู่ในระดับหนึ่งอะเราถึงจะอุ่นใจสบายใจใช่ไหมคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะถ้าไพ่บอกอะก็บอกว่าการเงินน่ะมันมีโอกาสดีแต่ขอให้พลังใจของเราอะดีด้วย นะคะมีพลังใจที่ดีมีการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นมีความเมตตาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแหม่มขออ่านติดมาให้กับเพื่อนๆในตรงนี้นะเผื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องของความมั่นคงนะคะการเงินที่ดีเข้ามาหรือการดำเนินชีวิตที่ดีเข้ามาเพื่อนๆสามารถสร้างบุญกุศลนะคะได้กับ หนึ่งคือ เกี่ยวกับคนชรา นะคะบ้านพักคนชรา เนี้ยผู้ป่วย เนี่ยได้ค่ะหรือว่าแบบอย่างเช่นซื้อไม้เท้า ให้กับ คนชราอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผู้พิการทางสายตา อย่างนี้ก็ได้หรือว่าให้สติปัญญาความรู้หนังสือ บริจาคหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าให้องค์ความรู้ต่างๆกับเขาอย่างเงี้ยได้การช่วยเหลือเกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ ได้หมดเลยนะ การสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะคะเมรุเผาศพอะ ที่ บางทีบางวัดอาจจะมีเนาะ เราก็ไปร่วมสร้างได้นะคะเงิน ขอบอกเลยนะเพื่อนๆว่าอย่าทำอะไรเกินกำลังตัวเองนะเอาที่พอไหวนะคะที่พอไหวไม่เบียดเบียนคือถ้าเราจะทำน้อยแต่เราตั้งจิตตั้งใจดีอ่ะกุศลเราก็ถึงเองค่ะไปร่วมกับผู้อื่นเขาเงินน้อยๆก็กลายเป็นเงินมากเองนะคะ แล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับ อาคารสถานที่ อย่างโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะสร้างตึกสร้างอาคารผู้ป่วยหอผู้ป่วยห้องฉุกเฉิน ห้องผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะได้หมดหรือว่าโรงเรียน นะคะก็ได้ สถานที่ที่แบบว่า ทำให้ต้อง เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะอย่างเงี้ยก็ได้นะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของกระแสไฟฟ้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ด้วยเนาะการ ก่อสร้างหรือว่าสร้างอะไรบางอย่างที่เป็น สาธารณประโยชน์ แบบนี้ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆต้องทำหมดทุกอย่างนะ ทำเท่าที่เราจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือทำเท่าที่กำลังเราไหวทำตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยจะลงทุนลงแรงกำลังเงินแล้วแต่เลยได้หมดเลยนะคะแต่ขออย่าเบียดเบียนตัวเองนะแล้วก็ ทำอะไรให้อยู่ในกำลังของเรา ก็จะส่งเสริมเกื้อหนุนไปในทิศทางที่ดีนะอันนี้อ่านเผื่อให้เนาะเผื่อเพื่อนๆแบบว่าช่วงจะสิ้นปีนะจังหวะแบบว่า มีโอกาสจะได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีก็ทำนะคะหรือว่าจะทำอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่เพื่อนๆทำแล้วโอกาสดีนะคะคือการปฏิบัติบูชาอย่างเงี้ยค่ะก็คือสวดมนต์ทำสมาธิอย่างนี้นะคะแผ่บุญแผ่กุศลแผ่เมตตาออกไปกรวดน้ำเนี่ยค่ะหรือว่าทำตามหลักศาสนาของเพื่อนๆการถือศีลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตามหลักศาสนาของเพื่อนแล้วเป็นคุณงามความดีมันส่งเสริมเกื้อกูลต่อจิตใจของเพื่อนๆด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดทำได้นะคะก็ไม่เหลือบากกว่าแรงเพื่อนๆก็ลองทำดูนะแหม่มเชื่อว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้เราจิตใจของเราอะค่ะมีความ สบายกายสบายใจขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวมาดูการพลังงานของเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มีพลังงานใดบ้าง โดดเด่นนะคะที่วันอาทิตย์ นะคะ มาด้วยธาตุไฟด้วยนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำนะคะมีธาตุน้ำมาด้วยกรกฎพิจิกมีน มีราศีสิงห์ นะคะ ราศีสิงห์ ราศีกัน นอกจากวันอาทิตย์แล้วนะคะก็ยังมีวันเสาร์ วันศุกร์ วันอังคาร นะแต่ถ้าพลังงานไม่ได้ตรงตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเราแหม่มก็อ่านให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่แบบว่าถ้าพร้อมจะรับพลังงานเนาะดีๆก็รับพลังงานไปปรับใช้กับตัวเองนะคะเพราะว่าแหม่มก็อ่านไพ่แบบภาพรวมเนาะแต่ก็ส่งพลังดีๆหรือว่าแนวทางดีๆนะคะให้กับเพื่อนๆนะโอเคค่ะก็อ่านคลิปอ่านไพ่ให้กับเพื่อนจนจบคลิปแล้ว เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้แหม่มลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ